เขามีชื่อคุณแม่อยู่ในใบเกิด
ค่ะ
แล้ว เขาอยากจะเจอคุณแม่นี่แหละ อืม เขามอบอำนาจให้เต้ยเนี่ย เอาชื่อคุณแม่ที่ปรากฏในใบเกิดเนี่ย ไปเช็คในทะเบียนราษฎร์ แล้วมันขึ้นมาเป็นพี่อ้อ
อ๋อ
พี่อ้อเคยมีลูกสาวมาก่อนไหม
เคย เคย
เขาตามหาคุณแม่
เขาใช้ชื่อวรารัตน์ไหม
ใช่
วลังรัตน์สุวรรณ
วรังรัตน์ใช่
ค่ะ อุ๊ย ขนลุก
โอ้ย ดีใจจังเลยอ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว รู้สึกยังไง ตอนนี้ดีใจไหม
ก็ดีใจ
ตกใจตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
<laughs> เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้
อ๋อ <chuckles>
ถามตรงๆว่าถ้าสมมติว่า พี่อ้อยจะเล่าเรื่องนี้ให้พี่สำรวยฟังไหม
ก็ต้องเล่า
ต้องเล่าใช่ไหม
แล้วมันจะมีปัญหากัน
ใช่
แต่เขาน่าจะเข้าใจใช่ไหม
นั่นแหละคือสิ่งที่เต้ยกังวล
เขาคิดว่าน่าจะเข้าใจ แต่ก็นิดหนึ่ง
เต้ยไม่บังคับอะไรพี่อ้อทั้งนั้น
ค่ะ
เอาที่พี่อ้อสบายใจ
เราวันที่พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเต้ยพาลูกสาวมาหา
ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีครับพี่อ้อ
ค่ะ
เช้าวันนี้ได้รับข่าวดีจังเลยอะ
เหรอคะ
<laughs> ข่าวดีจากพี่อ้อไง
จ้า
ครับเป็นยังไงบ้างจ๋า
พอดีอะไป ไปหาน้องเอ่อน้องผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนก็เลยอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ผมจะประสานให้อีกทีนึงครับเหมือนกัน
อ๋อเขาไปติดต่อเพื่อที่จะประสานเต้ยเขาก็คงหาหาเบอร์ติดต่อเต้ยหรือ
หมายถึง อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
เปล่า
อืมแล้ววันนั้นหลังจากที่เราคุยกันนะครับพี่พี่อ่าไปคุยกับแฟนว่ายังไงอ่ะ
ค่ะ ก็ไปไปบอกเขาตรงๆเลยนี่แหละค่ะ
อ่าฮะ แล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่า คือเขาก็เออไม่เป็นไร
เออเออ
แต่หมายหมายความว่าไอ้ ตัวพี่เองเนี่ย ทุกข์ใจมาตั้งสามสิบปีแล้วเนาะ
โอ้
นี่ก็จะได้
โอ้ย
แล้วแหละ
ดีใจด้วย
ยังไงซะ ค่ะ
เออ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 เขาเข้าใจแบบเออเข้าใจแบบใช้ใจตอบจริงๆอะเนาะ
ค่ะ
โอเคเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆได้ยินดีมากๆครับพี่บุเออพี่อ้อ งั้นทีนี้เต้ยเต้ยจะพาลูกสาวไปหาพี่อ้อพี่อ้อจะสะดวกวันไหนถ้าเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ได้ไหมคะพี่อ้อ
อ๋อยี่สิบเอ็ดได้ครับมันตรงกับวันอะไร
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเต้ยดูปฏิทินแป๊บนึงยี่สิบเอ็ดตรงกับวันพฤหัสครับพี่อาทิตย์หน้า
อ๋อค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม
อ่าเราเราเต้ยคุณเต้ยจะจะพาจะพามาหาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเต้ยพาไปหาเอง
แม่อยากให้สะดวกไปเจอที่ไหนอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไปเจอที่บ้านเลยได้ไหม
เอาเอาที่สะดวกเลยก็ได้ค่ะที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้มาถึงก็แวะไปเลยก็ได้
อ่าฮะเดี๋ยวเต้ยเอ่อวันวันพฤหัสหน้าคือพี่อ้อทำงานใช่ไหมฮะ
ค่ะทำงานอยู่ค่ะ
ครับผมคือคือเรื่องของเรื่องอะใจเต้ยก็อยากให้ไปไหว้อ่าแฟนแฟนพี่ด้วยเพราะว่าเขาก็เปิดใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเต้ยเต้ยรู้สึกยินดีอ่าแต่ว่าไม่เป็นไรถ้าสมมติว่าเอาพี่อ้อสะดวกก็ได้ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ถามถามแฟนอีกทีนึงก็ได้ว่าเขาติดเวรติดอะไรหรือเปล่าถ้างั้นก็เราก็มาเจอกันที่บ้านก็ก็ดีเหมือนกันเนาะ
พี่อ้อสะดวกเป็นที่ไหน ได้งั้นเรื่องสถานที่เอาไว้เอาไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดก่อนละกันเนาะ
อ๋อ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้ ครับโอเคพี่อ้ออุ้ยดีใจจัง
โอ้ยดีใจดีใจ
ดีใจ
โอเคครับ
ของขวัญของขวัญปีใหม่ไทยเลยนะเนี่ย
สุดๆเลยเนาะโอเค
อืม
จ้ะสามสิบปีที่มันทุกข์อยู่ในใจก็เดี๋ยว เต้ยอาสาพาลูกสาวไปพบเจอคุณแม่เองนะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเค ครับผมครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเจอกันนะ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
เยี่ยม สวัสดีครับพี่บูหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
พี่บูเต้ยนะครับ
ค่ะ
พี่บูเต้ยรบกวนออกจากเอ่อพัดลมนิดหน่อย
ค่ะ
โอเคสะดวกคุยไหม
สะดวกค่ะ
ทำอะไรอยู่
ของพี่มาต่างจังหวัดอะค่ะ
ไปต่างจังหวัดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปบ้านใครอ่ะไปเที่ยวเหรอ
มาใช่ค่ะมาน่านค่ะ
อ๋อไปน่านกับเจ้า
ค่ะ
เอ่อแล้วจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ประมาณวันที่สิบห้าค่ะสิบห้าสิบหกเนี่ยค่ะพี่เตย
ประมาณ ห้าสิบหกเอ่อ มีข่าวจะบอกอะครับผม
ค่ะ
คิดว่าเป็นข่าวอะไรเอ่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จะบอกว่าเต้ยเจอคุณแม่แล้วนะ
เหรอคะ
ใช่
แล้วเขาว่ายังไงบ้างคะพี่เตย
ให้ทาย
เขาลืมหนูเหรอ
เขาไม่ได้ลืมพี่บูหรอกเขารู้อยู่เต็มอกว่า มีพี่บู
ค่ะ
แม่ทั้งคนจะไปลืมลูกได้ยังไง แต่ว่าข่าวร้ายก็คือว่า ไม่มีข่าวร้ายจ้ะไม่มีข่าวร้ายจ้ะ
ค่ะ
<laughs> อุ๊ย
<chuckles> ค่ะ
คุณแม่ก็อยากเจอพี่บูเหมือนกัน
อ๋อ
เจอมาก ๆ เลย
อืมอยากเจอมากๆดีใจเปล่า
ดีใจมากเลยค่ะที่ไม่อยากเจอหนู
เดี๋ยวเต้ยจะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะเต้ยบินไปขอนแก่นจากเบาะแสที่พี่บูให้มานะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็คือสรุปแล้วเขาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะพี่เตย
ใช่ใช่ใช่หลังจากที่พี่บูเขียนเขียนใบมอบอำนาจให้เต้ยเต้ยก็ไปเช็คพอเช็คปุ๊บชื่อเขาก็ไปปรากฏอยู่ที่ขอนแก่นนะนะเต้ยก็ตามที่อยู่ตรงนั้นไป
ค่ะ
พอตามที่อยู่ตรงนั้นไปปุ๊บ
ค่ะ
อ่าเต้ยก็ไป ตามบ้านเลขที่ไปหาผู้ใหญ่บ้านพอไปหาผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านบอกอ่าบ้านเลขที่นี้มันมันเป็นบ้านของตำรวจนะซึ่งก็
ค่ะ
เอ่อใช่ก็แฟนเขาก็เป็นตำรวจเขามีชื่ออยู่ในบ้านของตำรวจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ซึ่งสิ่งที่เต้ยต้องไปทำก็คือเต้ยต้องไปหาแฟนเขาก่อนแต่สิ่งที่เต้ยกังวลก็คือไม่รู้ว่าแม่เขาได้บอกแฟนหรือเปล่าว่าเขามีพี่บูอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อพอไปปุ๊บปรากฏว่าเอ่อแฟนของแม่พี่เนี่ยเขาก็ ไปทำงานต่างพื้นที่ก็เลยยังไม่ได้เจอกันแล้วพอผู้ใหญ่บ้านเขาประสานไปประสานมาเขาก็รู้ว่าแม่พี่บูเนี่ยทำงานเป็นครูอยู่ศูนย์อนุบาลอยู่ที่นึงอะไรเงี้ยเขาก็เลยพาเต้ยไปหาอยู่ที่ศูนย์อนุบาลตรงนั้นเลยที่เทศบาลใช่ปะที่เทศบาลเนาะอืมแล้วทีเนี้ยก็มีโอกาสได้คุยกับเขาเขาก็บอกว่าอ๋อโอเคเคยพยายามตามหาพี่บูเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่แล้วก็เอ่ออยากเจอพี่เหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกแฟนไว้เลยว่าเขามีลูกมาก่อน
ค่ะ
อืมขอขอเวลาได้ไหมขอเวลาไปคุยกับแฟนก่อนแล้วจะอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าแฟนโอเคหรือไม่โอเค
ค่ะ
อืมก็หลังจากที่เต้ยคุยกับพี่บูเมื่อวันนั้นนะครับผม ที่พี่บูมาที่ออฟฟิศเต้ยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ถัดจากนั้นวันหนึ่งเต้ยก็เดินทางไปที่ขอนแก่นเลย ไปขอนแก่นปุ๊บก็ได้คำตอบอย่างที่เต้ยบอกที่พี่บูตะกี้นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็รอมาจนถึงเมื่อวานนี้ ก็แม่เขาก็เงียบหายไปเลยอะไรเงี้ย เต้ยก็พอจะยังไงเนาะคำตอบอะไรเงี้ย เต้ยก็เลย ทักไปถามแม่ดูทางไลน์
ค่ะ
วันนี้ตอนเช้าแม่ก็ตอบเต้ยกลับมาว่า สวัสดีค่ะน้องเต้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เอ่อพี่คุยเรื่องนี้กับครอบครัวเรียบร้อยแล้ว ทางครอบครัวยินดี
ค่ะ
ยินดีมากๆที่จะ
ได้เจอ
รับเออที่จะให้แม่ได้เจอกับลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แฟน
ค่ะ
พี่ตำรวจคณะพี่สำรวยใช่ปะเออพี่สำรวยเขาบอกว่าแฟนแฟนแม่เขาชื่อสำรวยเป็นตำรวจเออเขาบอ
อืม
ค่ะ
กว่ายินดีมากๆ มันอาจจะเป็นปมในใจของแม่มาสามสิบกว่าปี ความทุกข์ในใจมาสามสิบกว่าปีอะไรเงี้ย วันนี้แฟนของแม่เขาก็เปิดใจ ต้อนรับพี่บู อาจจะเป็นลูกสาวเขาอีกคนนึงอะไรก็ว่าไป อืม ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
บูไม่คิดว่ามันจะ เป็นแบบนี้คือแบบ บูไม่คิดว่า บูคิดว่าแม่ลืมไปแล้วแต่พอได้ยินจากพี่เต้ยพูดอะ
ครับ
คือมันมันไม่ใช่อย่างที่บูคิดเลย
อืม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  ดีใจเนาะ
ดีใจมากเลยค่ะพี่เต้ยขอบคุณพี่เต้ยมากๆเลยค่ะ
ครับอ่าถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ไทยกันแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะพี่เต้ย
ครับ พี่บูเต้ยถามอย่างนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ เต้ยนัดกับคุณแม่ว่าจะพาลูกสาวไปหาพอดีคุณแม่เขาว่างพอดี พี่บูพอจะเคลียร์ตัวเองให้ได้ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราบินไปหาคุณแม่ด้วยกันเดี๋ยวเต้ยพาไป
ค่ะ ยี่สิบเอ็ด
ใช่
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองขอเปลี่ยนเขาก่อนขอเปลี่ยนวันหยุดเขาก่อน
ได้ได้ได้งั้นเต้ยรบกวนพี่บูรีบจัดการให้หน่อยนะเราจะได้จองตั๋วแล้วเราจะได้ล็อกวันและเดินทางไปเลย
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ โอเค perfect ทุกอย่างทุกฝ่ายพร้อมรอปิดฉากความพลัดพรากวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เท่านั้นนะครับรอติดตามนะ
สับ
อะไรก็ไม่รู้ ถึงแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ ยังไงบ้าง <laughs>
สบายดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
เชิญค่ะเชิญ
โอเค ลูกสาวอยู่ข้างในนั้น ตอนนี้เขาน่าจะมองพี่อยู่
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ไปรับลูกสาวไหม
ได้ค่ะ
นั่งอยู่ฝั่งข้างหลัง
มากันสามคนเนาะ
ใช่
ไหนเต้ย <chuckles>